ครับเขาเดี๋ยวไว้มาเอาเนาะ ถ้าท่านหิวก็แวะไปที่โรงทานนะครับสจ.อินธัญญาวาจามีข้าวจี่คุณแม่สมานทวดทอง เตาอบสมุนไพรวัดผาสุการามส้มตำทอดไก่ร้านไทยก็หนึ่งสังฆปันก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บห้างหุ้นส่วนจำกัดถาวรยางยนต์คุณพ่อกัญญาร้านสัตวสงเคราะห์กิโลศูนย์
พระป่าสามัคคีสายเตาอบสมุนไพรเพื่อสุขภาพ
ท่านก็มีใจใสศรัทธามอบที่ดิน
วัดผาสุการามถวายวัดไชยมงคล
เพื่อเบิกทาง
ในวันที่ 29 มิถุนายน
เข้าสวนพุทธธรรมหลวงปู่มั่นนะครับ
2561
วันนี้ท่านก็จะได้ มา มอบเช่นเดียวกันแต่นั้นท่านนั่งอยู่ข้างหน้านะครับมองไป อายุ 80 ปีแล้วนะครับก็ขอขอบคุณคุณพ่อชิน ร้านสัตวสงเคราะห์นะครับ กิโลศูนย์ หนึ่งองค์ไปนะครับ เอาไว้ในกระเป๋า หน่วยงาน
เตาหลอม
ทุกๆหน่วยงาน
ในวันนี้จะมีการหลอมทอง
ไม่ว่าองค์การบริหารส่วนตำบลหรือโรงเรียนหรือ
เพื่อเทไปที่
หน่วยงานอื่นๆทางราชการเอกชนหลั่งไหลเข้ามาในวันนี้
รูปหล่อของ หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต
บางท่านก็มาส่วนตัวนะครับก็มาแจ้งความจำนงได้ที่นี่ถ้าเป็นร้าน
ซึ่งจะนำไป ที่อุทยานบึงบัว
ก็มาติดต่อที่สำนักงานหลวงปู่ที่วัดของเรานะครับ ร่วมทอด
สมบูรณ์แล้วนะครับ ในลำดับต่อจากนี้ไปนะครับในช่วงนี้ กระผมได้ขออนุญาตนำเรียนกำหนดการที่ถวายองค์พระป่าสามัคคีนะครับได้เกิด
ผู้มาร่วมพิธีในการเททอง หล่อ
สิ่งที่เป็นมงคล
รูปหลวงปู่มั่นภูริทัตโต
นะครับเพื่อจะได้
ณ วัดไชยมงคล
นำไปประดิษฐานอยู่ที่
ในวันนี้ก็ มีมากมายนะครับ
ศูนย์พุทธธรรมหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอุทยานบึงบัวหนองหอนอุบลราชธานีนะครับ
สำหรับด้านหลังก็มีการทำบุญท่านที่ต้องการทำบุญ ก็ไปทำบุญแล้วก็รับเหรียญที่ระลึก ในส่วนนี้กำลังรอพิธีที่จะเริ่มขึ้น สักครู่ก็จะมีพิธีเททองหล่อ ในส่วนที่เป็นมือแล้วก็ในส่วนที่อยู่ข้างบน เศียรพระ
ตอนนี้หน่วยงานพ่อค้าประชาชนผู้มีใจบุญทั้งหลายกำลังหลั่งไหลแจ้งความจำนง ถวายพระป่าบูชาทอง เพื่อสร้างความดีเป็นอนุสรณ์ ไว้ ที่จะ นำเราไปสู่สุคติส่วนหนึ่งก็คือการทำบุญ ทำบุญให้ทาน
โอ้ย เอาเสียงลำ นำเสียงแค้นแค้นทั้งเอาอีสานเอาเอิดลำลอง เหนือวัดนี้ท่านผู้ว่าราชการอุบลราชธานีเฮา ท่านสลิดเวทุนเพิ่นหักมาฮอดแล้วยินดีตอน ลาทางมาบุญนำพางเอ๋ยไว้น้อย มาบัดนี้ในโอกาสนี้ขอยินดีต้อนรับท่านผู้ว่าทานชาวอุบล ท่านสลิดเวทุนเฮาอีพอเมืองอุบลบานท่านได้มาถึงแล้วมาเป็นประธานใหญ่มาเปิดงานให้มือนี้ขอบคุณท่านอีพอเมือง งานทำบุญมือนี้หาทุนซอยสร้างสมทบทั้งแล้วเพื่อสร้างศูนย์พุทธธรรมหลวงปู่เฮาอาจารย์มั่น ภูริทัตโตนั้นให้สำเร็จได้ลุล่วงขอเรียนเชิญญาติโยมทั้งปวงซอยกันสร้างเด้อให้แล้วบุญสิได้ใหญ่สุคนอานิสงส์มากล้นไปได้บริจาคทุน ทรัพย์เสกประกันเด้อได้บอนอานิสงส์ได้ ไว้คือเดี๋ยวนี้อันมงคล อันนำคาง ทั้งศาสตร์นี้และศาสนาบุญสิไลแก่หมู่เฮาในมื้อนี้ขอขอบคุณท่านผู้ว่าพ่อเมืองทานนายสลิดได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ มีหลายคนหลายท่านราชการท่านผู้ใหญ่ ขอขอบคุณท่านไว้ได้มารวม แบ่งห่วงงานวันเลิก โอ้ย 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 อันนี้เพิ่นว่าเสียงเอ้ยเสียง เสียงคู่นู้ประการลำเสียงพระธรรมเสียงพระพุทธเสียงพระธรรมกำลังซอง ศูนย์พุทธธรรมหลวงปู่มั่นภูริทัตโตตั้งอยู่ก่อนอุทยานบึงบัวหนองสร้างคุณพี่น้องสมารวมสร้างซอยกันมาบัดนี้ฟังอเดอลุงป้าสาธุชนน้อยทั้งใหญ่ ท่านพระครูจิตตวิสุทธิญาณคุณได้รับมอบที่ดินทั้งหมด59ไร่ส่วนหนึ่งนั้นพี่น้องเป็นย่อให้ยืนถวายให้แด่ท่านพระครูจิตตวิสุทธิญาณคุณนั้นน้องอายเจ้าอาวาสวัดไชยมงคลเฮาแล้วเพื่อไว้พัฒนาให้เป็นสถานที่ฝึกฝนฝึกอบรมธรรมะฝึกอบรมสมาธิฝึกอบรมวิปัสสนาธรรมแรงเฮียนเอาความรู้ สำหรับนักศึกษากับนักเรียนนำพร้อมเยาวชนคนรุ่นใหม่แน และประชาชนทั่วไป ในจังหวัดอุบลราชธานีกับทั้งจังหวัดอื่นความมาเรียนที่ฝ่ายพระธรรมประสบการณ์อยากผู้มาเฮียนนำอัตตามอัธยาศัย มาศึกษาด้วยตนเองให้ทุกคนมาเฮียนรู้มีแนวใดเอาความรู้การดำเนินชีวิตอยู่ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแบบวิถีพุทธนั้นพี่น้องมาเรียนรู้ผู้สุคนนำโดยท่านพระครูจิตตวิสุทธิญาณคุณนั้นแม่ส่วนพร้อมพำทั้งพระสงฆ์สามเณรทุกๆองค์ของกรรมการพร้อมดำเนินการจัดตั้งได้เป็นศูนย์พุทธธรรมอาจารย์มั่นเฮาเด้อทาน ตั้งอยู่บ้านอุทยานบึงบัวคุณบ้านหนองสร้างคุณพี่น้องบ่ไกลไกลห่างอุบล โดยมีพระเดชพระคุณเจ้าพระพรหมวชิรญาณเฮาได้มาเป็นประธานใหญ่กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดยานนาวาวางศิลาลึกให้ประธานกลางดอกไฟสงฆ์ส่วนประธานฝ่ายฆราวาสนั้นแม่โซนอดีตพ่อเมืองอุบลสุรพลสายพันธ์ฝ่ายประธานในข้าวนั้น โดยมีวัตถุประสงค์ไว้รวมนำกันนั้นสี่อย่างมีนำกันสี่ข้อมาเล่าสู่ฟังข้อที่หนึ่งเพื่อสืบสานสายธรรมสายและพี่น้องสายแห่งวิปัสสนาธรรมกรรมฐานของเราเกิดมาแต่ตอนต้นเกิดอยู่เมืองอุบลที่มีมาตั้งแต่เก่ากรรมฐานก็อยู่จังหวัดอุบลเฮานั้นเจ้าจำไว้พ่อแม่เฮาข้อที่สองนี้ละเจ้าแสดงออกนั้นล้ำลึกนึกถึงคุณกตัญญูกตเมธิตาแด่บูรพาโนจารย์เจ้าออมผู้สร้างคุณประโยชน์ไว้ในแผ่นดินเฮานอ ทาน ผู้บุญคุณครูอาจารย์ควรเคารพนอบน้อมบูชาไหว้ลำลึกหาข้อที่สาบนิลปาสร้างเป็นศูนย์ไว้เผยแผ่นั้นนักธรรมในพระพุทธศาสนาเฮากับทั้งตามร้อยธรรมันหลวงปู่เฮาอาจารย์มั่น ภูริทัตโตนั้นตับห้อยทามท่านหลวงปู่ ให้ลูกหลานเด้อได้ผู้สืบสานไว้ให้อยู่นานข้อที่เสนีละท่านใส่เป็นสถานที่ฝึกอบรม ฝึกอบรมธรรมะฝึกอบรมสมาธิฝึกอบรมวิปัสสนาธรรมกรรมฐานให้หมู่พระสงฆ์เด้อองค์เจ้ากองกับทั้งสามเณรพร้อมนักศึกษาหน่อยทางใหญ่ เยาวชนประชาชนพี่น้องอบรมผู้สุคนเป้าหมายของการดำเนินงานศูนย์พุทธธรรมหลวงปู่มั่นนั้นแด่สอนเป็นศูนย์ขอนั้นศึกษาฝึกอบรมเอากาฝึกอบรมธรรมะของวิปัสสนาพอในมือนี้ขอวิงวอนพุทธศาสนิกชนทั้งหลายให้มาโมทนาน้อมเมื่อสุคนร่วมกันซอย ให้ทุกคนสร้างศูนย์พระพุทธธรรมหลวงปู่มั่นของเฮาให้สร้างเสร็จเรียบร้อย เฮามาสร้างแบ่งห่วมกันกุศลได้ ใหญ่เอเล บุญเฮามี โอ้ยไอ้น้อยโอ้ ย โอ้ย ลา ขอบคุณครับ